การรถไฟแห่งประเทศไทยมีการจองตั๋วออนไลน์แล้วนะคะ มีทั้งแบบจองในเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน การจองตั๋วรถไฟจองล่วงหน้าได้หนึ่งเดือน สามารถกรอกรายละเอียดการเดินทางได้เลย จากนั้นเลือกขบวนและเวลาที่เราต้องการเดินทาง รถไฟมีห้องส่วนตัวสองคน และมีรถนอนปรับอากาศและพัดลมนอน จากนั้นตรวจสอบรายละเอียดให้ครบถ้วน รายละเอียดแสดงที่นั่ง มีทั้งเตียงบนและเตียงล่าง การชำระเงินมีทั้งบัตรเครดิตและชำระที่สถานีรถไฟ หลังจากชำระแล้วเราจะได้ตั๋วในระบบ เรามาดูปลั๊กไฟบนรถไฟกันบ้างว่ามีตรงไหนบ้าง เพื่อให้ทุกคนสะดวกในการชาร์จแบตโทรศัพท์ ควรศึกษาข้อมูลก่อนการจอง ฝากติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิวการนั่งรถไฟให้ทุกคนได้ดูกัน